ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย เมนูอาหารที่จะสอนในวันนี้ ผมอยากให้ใครก็ตามที่ชอบทานผัดอะไรที่เขาเรียกว่าผัดเผ็ดที่ใช้ขิงทำอ่ะ
โอ้โห
ขิงแก่ท่านต้องดูนะ แม่ครัวคนนี้นะ จะสอนท่านทำการผัดที่ใช้ขิงได้อย่างถูกต้องที่สุดสุดยอดที่สุด
คือบอกได้เลยว่ามีกลิ่นของขิง
ถูก
แล้วก็ไม่ลืมกลิ่นของวัตถุดิบนั้นด้วย
ถูกต้องและที่สำคัญที่สุดบางทีท่านใช้ขิงแก่ผัดแล้วบางทีผัดไม่เป็นและกลิ่นมันแรงเกินไปทำไมมันแรงขนาดนั้น ท่านทำไม่เป็น แต่ว่าท่านจะทำเป็นแน่นอนวันนี้เขาจะมาสอน แม่ครัวคนนี้คุณณวัฒน์ไม่ใช่เก่งเฉพาะแค่เรื่องขิงเรื่องเป็ดนี่ขอให้บอก
ครับ เขาไม่ค่อยพูดเลยนะเดี๋ยวนี้
เขาร้องอย่างเดียวนะ
เวลาครับก้าก้าก้า
ผมนึกผมนึกผมนึกแล้ว ผมนึกแล้ว
แต่ว่าแต่ว่า
ทำไมฮะ
คือแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้าที่ขายทำเนี่ย
นี่ ครับ
ทำไม
ชวนไปเที่ยวไหนไม่สนุกอ่ะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
เอาวันวันกลับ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 
ทำไม อ่า ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวมันไปถึงไหนแล้วกลับแล้วกลับแล้ว
เขาคนนี้ไม่กลับ คนนี้ไปแล้วบางทีลืมบ้านลืมช่อง
อ้าว
ร้านนี้ชื่อร้านเป็ดพะโล้พันธุ์บาบารี่ ร้านนี้เป็นร้านซึ่งน่ารักมากๆเพราะเขาอยู่ที่ดอนตูมเขาอยู่มาสามสิบกว่าปีแล้วและที่สำคัญที่สุดคือเขาทำเมนูนี้มาเกือบสามสิบปีที่สำคัญเพราะว่า เขา รู้ว่าคนที่ดอนตูมเลี้ยงเป็ดแล้วเขาเก่งกันเรื่องเป็ดเพราะฉะนั้นก็จะเอาเป็ดจากดอนตูมทั้งหมดแล้วมาทำเมนูนี้ให้เรากินกัน
ครับ
เมนูนี้ชื่อว่าเป็ดผัดขิงสด
ครับ
ท่านผู้ชมที่ชอบผัดขิงสดอย่าพลาดนะดูแล้วท่านจะรู้ว่าทำไมมันอร่อย
วันนี้นี่เตรียมวัตถุดิบแล้วทำที่บ้านได้เลย
ได้เลย
อ่ะ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณกาญจนาพีระสงครามจากร้านเป็ดพะโล้พันธุ์บาบารี่ครับ ครับ คุณกาญจนาสวัสดีครับ คุณกาญจนาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ท่านหลายท่านอาจจะสงสัย ว่าเมื่อก่อนเธออยู่เส้าหลินมาก่อนหรือเปล่า
ทำไมฮะ
อันนี้ก็เขาบอกอ้าวก็เธอเธอคาดเธอคาดไอ้นี่
อ๋อคาดมงคลเป็นมงคล
คาดอ่าคาดอันนี้ไอ้ไอ้ไอ้
อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นที่คาดผม
ไม่ใช่ เป็นที่คาดผมเฉยๆร้านเป็ดพะโล้พันธุ์บาบารี่อยู่ที่ไหนคะ
ดอนตูมค่ะ
ตรงไหนตรงไหนดอนตูม
ไกลจากวัดสามงามสองกิโลเมตรค่ะ
จากวัดสามงามสอง
สามงามไปสองกิโลเมตร
ค่ะ
กิโลเมตรแล้วไปถามว่าร้านเป็ดพะโล้พันธุ์บาบารี่รับรองว่าเจอทันที
ค่ะ เจอค่ะ
เป็นคนรักพื้นที่เป็นคนรักพวกเรียกพวกพ้องครับเขาขายกันใช่ไหมเป็ดแถวนั้นเยอะ
อืม ครับ
ค่ะขายกันค่ะมีเป็ด
แยะเต็มเราก็เอามาทำ
ค่ะ
เมนูเรื่องเป็ดนี่ที่ร้านเราเป็ดทุกอย่างไหม
เป็ดทุกอย่างค่ะ
เป็ดทุกอย่างจริงเป็ด
จริงป่ะเป็นทุกอย่างเลยเหรอ
จริงค่ะ
ทุกอย่าง
ไม่หนูอยากรู้ว่าไอ้พันธุ์บาบารี่นี่เป็นพันธุ์ลูกครึ่งผสมใช่ไหมฮะ
พันลูกครึ่งค่ะ เป็นพ่อฝรั่งเศสค่ะ
อืม
อ่า
พ่อฝรั่งเศส
เพราะว่า ทำไมหนูรู้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตอนอยู่ฝรั่งเศสหนูทานบ่อย
อ๋อ
แล้วมาผสมกับเป็ด
จริงเหรอ
แบบนี้เลยอ้วนๆเตี้ยๆแบบนี้เลย
บ้านเรา อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ไอ้พันธุ์ฝรั่งเศสไม่เท่าไหร่ แต่ว่าอ้วนเตี้ยเจ๊ มาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แขกเราแขกเราเด็ดแขกเรา
โอ้ย เด็ด เยอะกว่าเจ๊
เอ้ย
ไอ้ไอ้ภาพกราฟเป็นอะไรเจ๊แต่เอาด้วนเจ๊มานี่ เจ๊เจ๊ก็คือ
อ่ะเดี๋ยวมาดีก่อน
ไม่ต้องเคลียร์โอ้
ท่านผู้ชมเมนูนี้นะเป็นเมนูเด็ดมากเลยเพราะว่าเป็นเป็ดผัดขิงสดนะเขาเก่งเรื่องเป็ดจริงๆท่านผู้ชมถ้าไปร้านเขานะใครที่รักเป็ดไปทานได้เลย
ครับ
สุดๆจริงๆเชิญชมพร้อมๆกันเลยครับนี่คือที่ร้านนะครับท่านผู้ชมครับและนี่คือเครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำเดี๋ยวเราจะ
สุดจริงๆ
ค่ะ
เริ่มต้นก่อนก่อนอื่นท่านผู้ชมไปซื้อเป็ดพะโล้มาตัวหนึ่งก่อนหลังจากนั้นนำไป
แช่เย็นค่ะ
แช่เย็นนี่เป็นเคล็ดลับนะท่านผู้ชมต้องแช่เย็นอย่างน้อยหนึ่งคืน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าแช่ฟรีซได้แช่ไปเลย
ถ้าแช่ฟรีซก็ไม่ต้องถึงคืนก็ได้ แต่ถ้าแช่เย็นก็คือแช่แช่สักคืนหนึ่งอะค่ะค่ะ
หนึ่งคืนหลังจากแช่หนึ่งคืนผ่านไปแล้วเอามา
นำเป็ดขึ้นมาหั่นเลาะกระดูกออกค่ะ
หั่นเป็ดธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชมเลาะกระดูกออกให้หมด
ค่ะ
และท่านผู้ชมดูความชำนาญคนนะผมดูแล้วชอบชอบวิธีเขาทำเดี๋ยวดูตอนที่เขาสับเป็ดนะนี่ดูเขาหั่น โอ้โหดูความสวยดูความสวยดูความสวยนี่ฮะท่านผู้ชมหนึ่งคืนผ่านไปแล้วเอามาหั่นอย่างนี้ซะ
ค่ะ
หั่นให้มันพอดีคำนี่แหละ
ค่ะ
นะครับเก็บไว้ตรงนี้ก่อนคราวนี้ ขิง
ค่ะ ขิงใช้ขิงแก่ค่ะ
ครับเอามา
ขิงแก่ซอยค่ะ
เอาขิงแก่มาซอย
ค่ะ
ทั้งเปลือกนะครับ
ซอยทั้งเปลือกค่ะ
ทั้งเปลือกท่านผู้ชมแล้วนำกระทะมาตั้งใส่น้ำมันลงไป
ค่ะ
ให้ร้อนแล้วเอาขิงไป
ทอดค่ะ
ทอดครับท่านผู้ชมทอดให้แค่ไหนยังไง
ทอดแค่พอเหลืองๆค่ะ
อ่าอ่าฮะ แล้วจึง
นำเป็ดที่หั่นไว้ลงไปทอดด้วยกันค่ะ
ลงไปทอดด้วยกันทำไมเราต้องทอดขิงก่อน
ค่ะ ทอดเพื่อลดความเผ็ด เพิ่มความหอมค่ะ
นี่ สำคัญมากฮะไม่ได้ทำพร้อมนะท่านผู้ชมต้องทอดเพื่อว่าลดความเผ็ด
ค่ะ อืม ทอดทีละขั้นเพิ่มความหอมค่ะ
แล้วพอมันได้พอจะเข้ากันนัวเนียเก็บไว้
เทน้ำมันออกค่ะ
ครับคราวนี้ทำเครื่อง
ทำเครื่องคือพริก
ครับ
จินดากับกระเทียมจีนค่ะ
สองอย่างเองท่านผู้ชม
ค่ะ ตำโขลกให้เข้ากัน
ตำเข้าด้วยกันพริกจินดากับกระเทียมจีนเท่านั้นเห็นไหมว่าไม่มีรากผักชีไม่มี
ค่ะ กระเทียมจีนค่ะ จ้า ไม่มีค่ะไม่มี
อ่าเอาแล้วเอามา
ค่ะ เจียวค่ะ
เอามาเจียว
โดยใช้กระทะใบเดิมไม่ต้องใช้กระทะใหม่
อ่า
ค่ะ หลังจากนั้นนำเป็ดที่เราเทไว้ลงมาผัดเข้าด้วยกัน
อ่า
ค่ะ
ไม่ได้ใส่น้ำมันเพิ่มเลยนะน่ะ
ไม่ต้องใส่ค่ะไม่ต้องใส่
นี่ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
นะครับ
ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมผัดไป
ซอสหอย
ซอสหอย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็
ค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ
ซอสปรุงรส
ค่ะ
เดี๋ยวนะฮะแล้วผัดไป
ผัดต่อค่ะ
ผัดต่อไป
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันแล้วจึง
ดับไฟ แล้วใส่ผักต้นหอมกับเข่งไฉ่ที่เราเตรียมไว้
นี่
ค่ะ
ก็เป็นอัน
เสร็จค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือเป็ดผัดขิงสดครับ
อย่างที่
ธรรมชาติมากวิธีการก็ธรรมชาติ
ง่ายมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาบอกก่อนว่าเป็ดนี่ใช้เป็ดพันธุ์อะไรครับ
ง่ายๆค่ะ พันอะไรก็ได้แต่ต้องทอดก่อนค่ะ
อ๋อ
พันอะไรก็ได้แต่ที่ร้านที่บาบารี่
ที่ร้านนี่ใช้พันธุ์อะไรนะ
บาบารี่
พันเดียว
บาบารี่พันธุ์เดียว
ไอ้บาบารี่นี่มันเป็นไงนะเป็ดตัวมันเป็นไงนะ
เนื่องจาก ตัวใหญ่ค่ะ
ตัวใหญ่แล้วมันทำไมนะ
ค่ะเตี้ยด้วยอ้วนด้วยค่ะ
เตี้ย
ชอบใจไม่เป็นไรค หลังจากนั้นเราใช้อะไรฮะ
ค่ะใช้ขิงแก่
เราใช้ขิงมาซอย
ค่ะขิงแก่แต่พ่อแม่ไปเป็นขิงแก่
เออถามนิดนึงระหว่าง
ต้องขิงแก่
ระหว่างขิงแก่
กับขิงอ่อน
กับคนทำเนี่ยอันไหนแก่กว่ากัน
อ่า
คนทำไม่แก่ค่ะ
เออ
โอเค วันนี้เราหายกัน
ถ้าผู้ชมไปเลือกเป็ดมานะจะเป็นเป็ดพันธุ์อะไรก็ได้แต่ว่าที่ร้านใช้พันธุ์บาบารี่เพราะว่า
บาบารี่
ค่ะ
แถวนั้นดอนตูมเขาขายบาบารี่กันแล้วก็เราก็รับมาแล้วก็มาช่วยเกษตรเรียกว่าช่วยเขาทำ
ค่ะ ค่ะ ช่วยช่วยเกษตรกรที่เลี้ยงขึ้นมาค่ะจะได้
นะฮะ ใช่ช่วยเขาด้วยเพราะฉะนั้นเวลาที่ใช้ท่านผู้ชมสำคัญมากคือขิงต้องใช้ขิงแก่
แปรรูปออกไป ขิงแก่ค่ะ
แต่นี่ผมพูดตั้งแต่ต้นรายการและใครรักในการทำขิงดูเธอทำนะเธอเอาขิงแก่นะซอยทั้งเปลือก
ค่ะ มาซอยทั้งเปลือกค่ะแล้วก็ทอดก่อน
แล้ว ทอดก่อน
ค่ะ
อันนี้คำว่าทอดก่อนนะเราจะได้รู้ว่า
มันจะได้ลดความเผ็ดเพิ่มความหอม
รสความเผ็ด เพิ่มความหอมมันต้องทอดนานแค่ไหนอะมันประมาณ
ค่ะ ก็พอเหลืองพอเหลืองค่ะพอเหลือง
ท่านต้องทอดแค่พอเหลือง
เพราะว่าเดี๋ยวไปผัดต่ออีกก็จะนั่นอีกไงแต่ถ้าเหลืองเกินไปมันจะกรอบ
เดี๋ยวมันจะไปผัด มันจะกรอบ
แต่ถ้าถ้าเร็วไปก็จะเผ็ดอีกค่ะ
อ๋อ
นี่คือเคล็ดลับ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ถ้าท่านทอดขิงไม่เป็นตรงนี้เจ๊งแน่นอน บอกตรงๆนี่บอกนี่เธอบอกเองเลยคุณกาญจนาบอกว่าทอดพอเหลืองเพราะว่าถ้าเกิดว่าทอดมันจนมากเกินไป
ค่ะ ค่ะ มากไปก็จะกรอบมา
มันก็กรอบ
กรอบถ้าทอดไม่พอ
ค่ะ ก็จะ
เผ็ด
เผ็ดไป
นี่
อ่า
ค่ะ
แล้วจึงใส่เป็ดลงไป
ค่ะใส่เป็ดลงไป
ครับ
ที่เท่ที่สุดท่านเห็นไหมว่าเมนูนี้ ไม่มีรากผักชี
อ่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีพริกไทย
เออ
ง่ายๆเครื่องปรุงง่ายๆค่ะ
เพราะมันจะกลบรสเป็ด
ค่ะ
อืม
ทำให้เป็นทำแบบนี้
ฮะ
เมนูนี้ปรุงอย่างนี้ชัดเจนน้ำปลาสักหยดก็ไม่มี
ไม่ได้ใช้ค่ะ
ไม่ได้ใช้
เพราะมันจะกลบรสเป็ด
เป็ด
ค่ะ
เป็ดต้องตัว
อ้วนๆจะเตี้ยครับ และที่สำคัญ
เออ
ขิงต้องแก่
ขิงต้องแก่
แก่กว่าอายุแม่ค้าได้ยิ่งดี
แม่ก็หายกันแล้วจะมาเถียงกันอยู่นั่นแหละ
มันเป็น เออ
ไปดอนตูมเมื่อไหรเจอ
มันเป็นความลงตัวที่สุดผมไม่รู้จะพูดอย่างไรถ้าท่านทำตามที่ท่านเห็นในภาพทุกอย่างผมการันตีท่านได้ว่าอร่อยสุดๆผมขออนุญาตชิมเลยนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะ
อ่ะ คุณพี่
ท่านผู้ชม
เชิญนี่นะฮะเชิญนี่นะฮะเชิญนี่
กาญจนา
เชิญเชิญไปไหนเชิญไปไหนครับเชิญไปไหน
นะฮะค่ะ มานี่เลยครับ ถือไม้นี่ไว้ เดี๋ยวพอแมงวันเข้าร้านเราตีแมงวันเลย
เอ้า ได้ได้ได้ครับคุณครับโอ้ผมชอบ
คุณณวัฒน์คุณณวัฒน์คุณณวัฒน์ ผมบอก
ผมผมเห็นอาการเอาไป
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
เออเออเออ
คนละครึ่งเดี๋ยวเอาใหม่
อืม
ขออนุญาต
ครับ
ขอข้าวคำหนึ่งนะครับ
ครับ เออเฮ้ยขออนุญาตใช้ช้อนกลางนะครับใช้ช้อนกลางอันนี้สำคัญมาก
อ่านี่ฮะนี่ฮะ เพราะว่าตอนนี้เออโรคอันนี้กินร้อนช้อนกลางสะอาดต้อง
ใช่ใช่
โรคเมิร์สกำลังระบาด
อันนี้ใช่ใช่แล้วตอนนี้ทางทางกระทรวงเขาบอกมาบอกว่าพวกเรานี่ช่วยใช้ช้อนกลางหน่อยนะครับ
อ่าได้เลยครับผม
คือจริงๆพวกเราตอนแรกที่ไม่ใช้ช้อนกลางเรามีเหตุผลนะท่านผู้ชมเดี๋ยวอธิบาย
ครับ
ทำไมครับ
หนึ่งพวกเราทุกคนสะอาดมาก
อ่า
ท่านผู้ชมผมไม่ได้พูดเล่นนะจะมาทำรายการอาหารแต่ละคนเวลาก่อนเข้าฉากมาแปรงฟันกันหมดล้างมือล้างไม้กันสะอาดหมด
ถามอาดีกว่าเรื่องนี้
เล็บไม่มีขี้เล็บเลยนะครับไม่กล้านี่พูดจริงๆนะอันนี้ไม่ได้ตลกแล้วอันนี้พูดจริงเพราะนั้นเราก็เลยสี่คนไม่ได้ใช้แต่ต่อมาที่เราต้องใช้ช้อนกลางเพราะว่าใช้ช้อนกลางมันดีกว่า
ไม่มีไม่มี อืม
มันสะอาดกว่า
ป้องกันโรคเมิร์สด้วย
ใช่ต้องการได้ตอนหลังเป็นเรื่อง
ล่าสุด
have got my ไม่มีไม่มีโรคนี้ครับ
หืม
จะบอกให้ว่า
คุณผู้ชม
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมากจริง
อืม
อร่อยจริงๆมันพอดีเป๊ะเลยเผ็ดก็กำลังดีแล้วก็กลิ่นหอมของเป็ดก็ยังอยู่ครบแล้วก็มีขึ้นช่ายเนี่ยมาเตะจมูกบางโอกาส
อืม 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 อืม
มันจะกลมกล่อม
เจ๊แมงวันมา
ให้แกพักบ้าง
โอ้โห ดูนี่ อันนี้แบบเต็มๆแล้วมีข้าว
เนอะ
อร่อย
แล้ว
สังเกตอะไรอย่างไหม
เงาแวบ
ไม่มีพริกไทยแต่เผ็ดร้อนเหมือนพริกไทย
อืมใช่ข้าวขิงอ่ะ
เพราะขิงไง อืม
แล้วก็ต้นหอม
อืม
ต้นหอมก็ใส่ทีหลังสุดเลย
ได้เลยอ่ะมันได้
ได้เผ็ดร้อนละ
อร่อยมาก
เลยอ่ะ
ผม
อร่อยมาก
คุณรู้ความจริงยัง
อร่อยอร่อย
ผมบอกให้คุณเนาะ แม่คุณนี่อร่อยสุดๆเลย
ไม่แต่วันนี้ผมได้เคล็ดลับนะ
อืม
มิน่าพ่อกินทุกวันเลยแต่ก่อน
อร่อยสุดๆมานี่นะมานี่มา
ดูสิ วัน มาเชิญนะเอาไม้มาด้วย
ใช่ไหมใช่ไหมคุณณวัฒน์ไม่ต้องไม่ต้องไม้ไม่ต้องมา
วันนี้วันนี้ได้เคล็ดลับตรงที่ว่าผัดขิงเนี่ยแกเอาขิงไปคั่วน้ำมันก่อน
ถูกต้อง
ธรรมดาเราจะโยนขิงลงไปผัดผัดผัด่
ใช
เออเออค่อยฮะ
โยนไปแล้วก็ผัดต่อ
มันผิดสุดๆมันแล้วมันผิดสุดๆเพราะหนึ่งถ้าท่านผัดพร้อมเลยกับขิงอย่างนั้นขิงมันยังไม่สุก
มันเผ็ด
อ๋อ
มันยังไม่สุกแล้วสองมันไม่ถูกรสมันไม่ถูก
กระตุ้นให้มันหอม
รส อ่ารสชาติที่ถูกจริงๆต้องถูกกระตุ้นแบบนี้
ใช่กระตุ้นก่อน
วันนี้เขามาให้เคล็ดลับสุดๆของชีวิตนะครับเขามาให้ไอเดีย
หนูพูดตรงๆนะ
ผู้หญิงคนนี้สุดยอดฮะ
พูดตรงนะหนูกินตามกองถ่ายพวกไก่ผัดขิงหรืออะไรเงี้ย
ทำไม อืมอืมอืม
อ่าขิงแฉะแฉะ
หนูไม่หนูไม่เคยกินผัดขิงที่อร่อยในที่สุดในชีวิตคืออันนี้เนี่ยอร่อยจริงๆหนูยอมรับหนูยอมรับอันนี้ยอมรับจริงขออนุญาตยอมรับด้วยข้าวอีกคำได้ไหมฮะ
นี่ อันนี้ ได้ได้ได้ครับได้ครับ มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชม
อร่อยมากฮะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณกาญจนาขอขอบคุณร้านเป็ดพะโล้พันธุ์
บาบารี่
บาบารี่ จากดอนตูม
ครับ
เวลาที่ท่านไปหาเธอท่านจะพบว่าร้านทั้งร้านมีแต่เป็ด
อ่า
ไม่มีอย่างอื่นเลยถ้าไปปุ๊บลูกหลานท่านเป็นอย่างนี้ท่านจะตกใจ
อ่ะ
ลูกหลานท่านจะบอกว่า
กลับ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 
กลับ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  จนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้เราทั้งหมดลาไปก่อนสวัสดีครับ ปอกผลไม้นั้นก็ไม่ใช่มีวิธียากเย็นอะไรนักมีดต้องคมมาก
ครับ
อืม
มะม่วงดิบปอกแล้วดูน่ารับประทานมีมูลค่าสวยงาม
นะฮะ
เอาเขาแล้วเอาเขาแล้ว บอกแล้วอย่าเล่นมีด
ทอดมันกุ้งครับ
ในเนื้อทอดมันเนี่ยไม่มีส่วนไหนที่ฟันเราจะผ่านไปได้ง่ายๆเลยผ่านเข้าไปมีแต่เนื้อกุ้งอะเด้งเด้งหนึบหนึบหนึบหนืดนะฮะ
เออ
กินเข้าไปแล้วมันคือกุ้ง
มันไม่ใช่ทอดมันแป้ง สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
ครับ Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับ
อัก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 นี่ออกมาแล้ว
ที่ BornTvOfficial นะครับ ฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
เออ
ตามกันแล้วกัน